สวัสดีนะครับ ไปดูพ่อตาย่ำนาหน่อยนะครับ เช็ครถ โอ้ยมันช่างหล่อเหลือเกินนะครับสำหรับ ยางปืนใหญ่นะครับ ปะทะลุงทิพย์ นานๆจะได้ออกนะครับสำหรับย่ำนา ไม่นานๆสิ ช่วงนี้ก็เริ่มจะลงกันแล้วนะครับมีบางคนก็ทำนะเพราะว่ามันจะ หลุดหนาวแล้วนะครับ เห็นบอกว่า มีอีกเจ้าอีก80ไร่นะครับไม่รู้ว่าพ่อตารับหรือเปล่านะครับเพราะว่า ติดงานหยอดนะครับ ติดงานหยอดข้าวโพด ขอบคุณไปทาง FC ด้วยนะครับที่ มีข้าวสารมาฝาก2กระสอบนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม อันนี้ล้อเหล็กเดี๋ยวรอส่งไปทาง คอนบุรีนะครับโคราชบ้านเอง ไม่ต้องเกรงใจกัน <laughs> ถ้ามาเที่ยวบ้านฉันก็ห่อข้าวมากินได้เด้อ เดี๋ยวรอส่งเด้ออันนี้เดี๋ยวขนส่งอาจจะมาวันนี้แหละ รถมา สำหรับเครื่องหยอดก็ เสร็จเรียบร้อย เหลือแค่ เอาไปหยอดนะตัวนี้มันสไลด์ได้แล้ววันนั้นทำตัวนี้สไลด์ไม่ได้นะครับ ไปคันเดียวนะครับ โครงตัวนี้ก็ รอซ่อมเฟืองแตก เฟืองแตก ตัวนี้ก็ด้วยนะครับตัวนี้น่าจะลูกปืนแตก ตัวนี้ก็เยิ้มมาเชียวนะครับ ไปเลย อากาศเย็นนะครับตอนเช้าหนักเครื่องมาก มาถึงแล้วนะครับ ว่าจะ ขยับเพลามาไว้ด้านหน้าอีกนะครับ ยังไม่มีเวลาเลยเนี่ย ขยับมาสักหน่อยเพราะว่ามันหนักเกินไปนะครับ โอ้พลาด ใครจะทำก็ <laughs> ขยับมาข้างหน้าหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าผมไปดูทรงทาง ซีเกตทางพวกนางโง่นะครับอันนั้นมันสวยแต่ว่าเขาดามชัดซี3เส้นนะครับมันเลยไม่อ่อน อันนี้มันอ่อนนะครับ โอ้อันนั้นใครย่ำอยู่ ลูกชายเขาเหรอพ่อ อันนี้12ไร่มาคนเดียวอัน80ไร่รับไหมนะ
ก็ไม่ได้โทรมา
อ๋อ
รับมีทีมงาน
รับแต่ไม่มีทีมงาน <laughs> 80ไร่ก็ เยอะหมื่นกว่าบาทนะครับ 16,000เลยนะ แต่ว่าต้องมีทีมงานนะครับ อัดจระบีทุกวันนะครับ ขุบตัวนี้ใช้มาปีกว่าแล้วนะครับก็ยังไม่แตกแต่อย่างใดนะสำหรับลูกปืนนะครับ ถือว่าทนมาก แต่ว่าพ่อตาก็อัดจระบีทุกวันนะครับ สตาร์ทแล้วนะครับ พ่อตาสตาร์ทไม่ติดนะครับเพราะว่าอากาศเย็น เย็นมาก เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพ กันด้วยนะครับด้วยความเป็นห่วงจากพี่สันคนโคกนะครับแหม <laughs> พูดดีอีกแล้ว ไอ้เจ้าของนามาแล้ว มี อะไรเนี่ยกระทิงแดงหรือฉลาม น่าจะกระทิงแดงนะครับ ขอบคุณครับ <laughs> โอ้ตามีกระทิงแดงมาฝากด้วย เอ้ยมาเลย ไม่ติด ลงอย่างนิ่มๆนะครับ ไปเลย ใช้สายพานจระเข้ลูกโลกนะครับสำหรับรถพิสันนะครับ ท่านใดสนใจสายพานก็ทักหาพิสันได้นะครับ หรือว่าต้องการจะเปลี่ยน รถเกี่ยวทั้งคันนะครับมีพิเศษแน่นอนฮะ อย่าลืมนะครับใคร ต้องการจะเปลี่ยน ทั้งคันนะครับสำหรับรถเกี่ยวก็ เดี๋ยวมีพิเศษให้นะครับ จากล่องเลียบจระเข้ เอ้ยจระเข้ล่องเลียบจากนิ้วละ2 บาท เดี๋ยวมีพิเศษนะครับนิ้วละ2 บาทแล้วก็ลีโอเน่ล่องฟันนะครับ นิ้วละ4.50 บาทนะครับ เดี๋ยวมีพิเศษเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าต้องให้พี่สันไปถ่ายทำรายการนะครับ เหมือนกับว่าไปถ่ายทำเปลี่ยนสายพานประมาณนั้นนะครับ ไปเลย มาคนเดียวนะครับก็เฟี้ยวได้ เสียดายนะครับไอ้โครงอีกตัวหนึ่งมันเสียนะครับถ้ามาอย่างนั้นผมก็มาช่วยนะครับ12 ไร่ก็ เหลือ 2,000 กว่าบาท 2,400 12 2 24นะครับ 2,400 ถ้า2 คันก็จะตกคันละประมาณ1,000 กว่าบาท 1,200 แต่ว่าแปลงนี้มันย่ำง่ายนะครับ อันนี้เขาให้มาย่ำหมักนะครับ ได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าใกล้บ้านนะครับย่ำหมักก็ดีเหมือนกันนะในส่วนตัวผมนะเพราะว่ามัน เรามาย่ำไว้รอบนึงแล้วก็ปล่อยไว้อีกสักประมาณ 3-4 วันเรามาย่ำอีก มันเละง่ายนะครับ เละง่ายมาก โอ้ เพราะว่าเละขนาดนี้ ตามจริงเอาเลยก็ได้นะครับเนี่ยมันไม่มีหญ้าด้วยนะครับ แต่ว่าเจ้าของนาให้หมัก ตามใจเจ้าของนานะครับหมักก็คือหมัก อาจจะหมักข้าวดีดอะไรหรือเปล่าครับ เละมากรอบเดียวก็เละ หมักไม่หมักก็เท่าเดิมนะครับ200 บาท เละมากรอบเดียว มาอีกแล้ว ตอนเข้าโค้งอย่าบีบเลี้ยวนะครับ สำหรับมือใหม่เนาะไปเผลอกำแล้วม้วนเลยนะครับ เพราะว่าคนที่เข้ามาดูพี่สันนี่ บางคนก็ยังเป็นมือใหม่นะครับ แล้วก็ยังเลือกไม่ถูกว่าจะเล่นโครงอะไรดีนะครับ โครงนะมันดีทุกยี่ห้อนะครับ ผมไม่อยากบอกว่าค่ายไหนไม่ดีนะครับ เอ้ยเอ้ย แต่ว่าอันนี้มันอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลแล้วก็อะไหล่นะครับ หาง่ายหายากเท่านั้นเองนะครับผม โอ้ยลูบเลยดีกว่าไหมเนี่ยพ่อตา <laughs> พ่อตาซิ่งมาก แต่ว่าไม่ได้ใส่ท่อซิ่งนะครับ ท่อซิ่งแต่ว่าไม่ดังประมาณนั้น อันนี้ท่อของพี่บุญนะครับชาละวันท่อซิ่งมาใส่ก็โอ้โห ให้เปลี่ยนเอาของค่ายไหนแกก็ไม่เอาเลยนะครับแกจะเอาแต่ของพี่บุญอย่างเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวผมไปหาอีกนะพี่บุญชาละวันท่อซิ่ง เดี๋ยวจะเอาแท็กท่อของพี่โอมนะเอาไปเพิ่มเนาะเอาไปขยายหน่อยนะเพราะว่ามันไม่ตรงล็อก เดี๋ยวเจอกันนะครับพี่บุญแกให้ด้วยนะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ